สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเกม One Piece Treasure Cruise กันนะครับผม วันนี้เราก็จะมายิงบาร์ประจำเดือน พฤศจิกเอ๊ะพฤษภาคม ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นะครับ อ่า เราจะยิง ห้าใบหนึ่งครั้ง แล้วก็หนึ่งใบสองครั้ง ไม่ใช่สิ เมื่อกี้ผมเพิ่งยิงไป ลืม เมื่อกี้ยิงไปได้ ได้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  ตัวไหนแล้ววะ นี่ นามูน ตัวแรกเลยนะครับผม แต่ตัวละครมันเต็ม เดี๋ยวผมขอขายก่อน ขาย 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 อ่ะ เพิ่มพลังดีกว่า ไหนๆก็ได้ตัวใหม่มาแล้ว นี่ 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 เพิ่มแม่ง อันนี้ก็เพิ่มไปด้วย ผมไม่เก็บอยู่แล้ว เดี๋ยวก็เหลือ ห้าผลหนึ่งครั้ง แล้วก็ยี่สิบห้าผลอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมใช้ฟรีนะไม่ได้เติมอะไร มาลุ้นห้าผลหนึ่งครั้ง ยิง เอ้ย ปล่อยเลย เอ้ย สองใบติดๆเลยนะครับ ตัวใหม่อีกแล้ว ผม เริ่มตัดสินใจยากเลยสิ ราคุโย ราคุโย ราคุโยนะครับผม เอาอันนี้ดีไหม นะ เอาก่อน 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 โอเคครับผม เรายิงห้าผลกันนะ ไม่ใช่ห้าผลยิง ห้าใบ ไปไป กี่ใบวะ หนึ่ง สอง สาม สามใบเลยนะครับ ลุ้น เอ้ย ตัวใหม่ ไม่ใช่ ใหม่ไหมวะ ช่างมัน ถือว่า เหี้ย <laughs> ผมไม่อยากได้เลย อยากได้หกดาวมั่งอะ อือหือ นี่ก็ตัวใหม่นะครับผม ยังไม่มีเหมือนกัน เดี๋ยวตัวสุดท้าย ฟอร์เซ่ ตัวสุดท้าย กดเลยนะ ได้คุโระนะครับผม อ่า ก็เนี้ย เท่าที่เห็น ก็ดูดูแล้วก็พิจารณากันดูนะครับ ว่ามันน่ายิงหรือเปล่า ผมก็ เก็บได้แค่นี้แหละ ขอ เดี๋ยว ได้ดูก่อนได้ตัวอะไรมั่ง ได้ตัวอะไรมั่ง ได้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  นี่หนึ่งตัว บันทึกรายการโปรดก่อน ได้ลูฟี่มาด้วย นี่อีกหนึ่งตัว อืม คุโระสองเลยนะครับ แล้วก็นี้ได้ตัวใหม่มาสามตัวนะครับ ก็ สามสิบห้าผล คุ้มไหมไม่รู้ ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ